เอาละครับ วันนี้เรามีเอกสารกองโตอยู่ตรงหน้าเลย ว่าด้วยศาสตร์ที่ บางคนก็เรียกว่าเป็นศิลปะมืดแห่งโลกการเงิน
นั่นก็คือการหาว่าบริษัทหนึ่งๆเนี่ยมีมูลค่าที่แท้จริงเท่าไหร่กันแน่
วันนี้เราจะมาเจาะลึกโมเดลการประเมินมูลค่าหลักๆ ที่ในเอกสารพูดถึงกันครับ ตั้งแต่วิธีที่แบบเพียวสุดๆ ในทางทฤษฎี ไปจนถึงทางลัดที่ใช้กันจริง ๆ ในสนาม เพื่อแกะดูว่าเบื้องหลังตัวเลขพวกนี้มันซ่อนเรื่องราวอะไรไว้บ้าง งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวพ่อของวงการนี้เลยดีกว่าครับ ในเอกสารยกให้ DCF หรือการคิดลดกระแสเงินสด เป็นเหมือนมาตรฐานทองคำทางทฤษฎีเลย
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันก็มีเอกสารอีกฉบับที่เตือนไว้อย่างเจ็บแสบว่า มันคือโมเดลแบบขยะเข้าขยะออก หรือ garbage in garbage out ตกลงแล้วมันเปราะบางขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เป็นคำเปรียบเทียบที่ตรงประเด็นมาก ๆ เลยค่ะ นี่คือความย้อนแย้งใจกลางของ DCF เลย
ครับ
คือในทางทฤษฎีนะคะ มันสมบูรณ์แบบที่สุด เพราะมันบอกว่ามูลค่าของบริษัทก็คือผลรวมของเงินสดทั้งหมดที่มันจะสร้างได้ในอนาคต
อืม
แล้วก็คิดกลับมาเป็นมูลค่าในวันนี้ หลักการก็คือเราพยายามคาดการณ์กระแสเงินสดอิสระหรือ free cash flow ไปข้างหน้าสัก 5 ปี 10 ปี
ครับ
แล้วก็บวกกับมูลค่าคงเหลือหรือ terminal value แล้วใช้ตัวหารที่เรียกว่า WACC หรือต้นทุนเงินทุนถัวเฉลี่ย มาคิดลดค่าเงินในอนาคต ให้กลายเป็นค่าเงินในปัจจุบันค่ะ
ฟังดูก็เป็นวิทยาศาสตร์มาก ๆ เลยนะ มีสูตรคำนวณชัดเจน
ใช่ค่ะ แต่นี่แหละคือกับดักเลย มันเหมือนกับการสร้างนาฬิกาที่กลไกซับซ้อนแล้วก็สวยงามมาก
อืม
แต่เวลาสุดท้ายที่มันแสดงออกมา กลับขึ้นอยู่กับการเดาความเร็วของฟันเฟืองตัวหนึ่งที่เรามองไม่เห็นโดยสิ้นเชิง
อ๋อ
ในโลกของ DCF ฟันเฟืองที่ว่าก็คืออัตราการเติบโตหรือ growth rate แล้วก็อัตราคิดลดหรือ discount rate ที่เราต้องใส่เข้าไปเป็นสมมุติฐานค่ะ
ครับ
แค่เปลี่ยนสมมุติฐานการเติบโตจาก 5%เป็น 6%มูลค่าบริษัทที่คำนวณออกมาอาจพุ่งจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลย
โห
มันจึงแม่นยำในเชิงคณิตศาสตร์นะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าจะถูกต้องในโลกความเป็นจริงเสมอไป
เข้าใจเลย แสดงว่ามันเหมาะกับธุรกิจที่อนาคตค่อนข้างนิ่ง อ่านเกมง่าย มากกว่าจะเป็นบริษัทเทคโนโลยีที่โตแบบคาดเดาไม่ได้
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ DCF จะทำงานได้ดีกับธุรกิจที่กระแสเงินสดค่อนข้างคงที่ แล้วก็คาดการณ์ได้
เช่นพวกสาธารณูปโภค
ใช่ค่ะ อย่างโรงไฟฟ้า ประปา โครงสร้างพื้นฐาน หรือธุรกิจค้าปลีกขนาดใหญ่ที่อิ่มตัวแล้ว เพราะเราพอจะเห็นภาพอนาคตของธุรกิจพวกนี้ได้ชัดเจน แต่ถ้าจะเอาไปใช้กับสตาร์ทอัพที่ยังไม่มีกำไร แล้วอนาคตก็ไม่แน่นอน
อืม
มันก็ไม่ต่างอะไรกับการพยากรณ์อากาศในอีก 10 ปีข้างหน้าเลยค่ะ
โอเค พอเห็นภาพแล้วว่า DCF มันเหมือนเครื่องมือในห้องแลบที่ทรงพลัง แต่ก็อ่อนไหวมาก เอกสารชี้ว่าพอออกมาสู่โลกจริงในสนามเทรด คนต้องการอะไรที่เร็วกว่านั้น ง่ายกว่านั้น
ค่ะ
เหมือนแค่เดินเทียบป้ายราคา ซึ่งก็น่าจะนำเรามาสู่ตัวคูณที่โด่งดังที่สุดอย่าง PE ratio สินะครับ
ใช่เลยค่ะ ถ้า DCF คือการพยายามคำนวณหามูลค่าที่แท้จริงจากภายใน PE หรือ Price to Earnings Ratio คือการมองหาคุณค่าจากการเปรียบเทียบกับภายนอก
เป็นทางลัด
มันคือทางลัดที่ตลาดนิยมใช้กันมากที่สุด หลักการง่ายๆเลยคือดูว่าราคาหุ้นตอนนี้คิดเป็นกี่เท่าของกำไรต่อหุ้น ถ้า PE เฉลี่ยของอุตสาหกรรมอยู่ที่ 15 เท่า แต่หุ้นตัวนี้มี PE แค่ 10 เท่า ก็อาจจะแปลว่ามันถูกกว่าค่าเฉลี่ย
แต่มันไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขบอกความถูกแพงใช่ไหมครับ เหมือนมันสะท้อนความคาดหวังของคนในตลาดด้วย
ประเด็นนั้นสำคัญมากเลยค่ะ PE ไม่ใช่แค่ตัวเลขทางบัญชี แต่มันคือตัววัดอารมณ์ แล้วก็ความคาดหวังของตลาด
อืม
หุ้นที่มี PE สูงลิ่ว อาจจะไม่ได้แปลว่ามันแพงเกินไปเสมอไป แต่มันแปลว่านักลงทุนคาดหวังว่ากำไรของบริษัทนี้จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดในอนาคต
ครับ
แต่แน่นอนว่าทางลัดนี้ก็มีจุดบอดเพียบ ทั้งใช้ไม่ได้กับบริษัทที่ขาดทุน
อ๋อ ใช่
เปรียบเทียบข้ามอุตสาหกรรมลำบาก อาจโดนแต่งด้วยเทคนิคทางบัญชี และที่สำคัญคือมันมองข้ามหนี้สินของบริษัทไปโดยสิ้นเชิง
มีแนวคิดหนึ่งในเอกสารที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือ PE franchise ที่บอกว่า PE สูงๆ ไม่ใช่แค่ฟองสบู่ แต่เป็นการจ่ายเงินกับสิ่งที่มองไม่เห็น
ใช่ค่ะ PE Franchise เป็นแนวคิดที่ช่วยอธิบายว่าทำไมบริษัทอย่าง Apple หรือ Coca-Cola ถึงมี PE สูงกว่าบริษัททั่วไปได้เสมอ
ครับ
มันมองว่า PE ของบริษัทเหล่านี้มี 2 ส่วน ส่วนแรกคือ PE ปกติของธุรกิจทั่วไป อีกส่วนคือมูลค่าแฟรนไชส์ซึ่งก็คือค่าความได้เปรียบทางการแข่งขันที่ยั่งยืน หรือที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เรียกว่าคูเมือง หรือ moat นะคะ
คูเมือง
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่ง เทคโนโลยีที่ลอกเลียนแบบยาก หรือการผูกขาดตลาด มันคือการที่ตลาดจ่ายเงินเพิ่มให้กับเรื่องราว แล้วก็ความเชื่อมั่นในอนาคตของบริษัท ไม่ใช่แค่กำไรในปัจจุบัน
เหมือนเราไม่ได้ซื้อแค่น้ำอัดลม แต่เราซื้อความเป็นโคคาโคล่าไปด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือคุณค่าของสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้ หรือ intangible assets ซึ่งเป็นเรื่องเชิงคุณภาพล้วนๆ แล้วก็วัดเป็นตัวเลขได้ยาก
อืม
แต่มันช่วยให้นักลงทุนมองทะลุตัวเลขกำไรไปเห็นถึงหัวใจของความแข็งแกร่งที่แท้จริงของธุรกิจได้
พี่ดูจะเหมาะกับบริษัทที่มีกำไรสม่ำเสมอ แล้วถ้าเป็นธุรกิจที่กำไรผันผวนล่ะครับ แต่ว่ามีสินทรัพย์ในมือเยอะๆ อย่างโรงงาน ที่ดิน หรือในกรณีของธนาคารที่มีพอร์ตสินเชื่อขนาดใหญ่ เราจะมองมูลค่าของพวกเขายังไง
นั่นคือจังหวะที่ PBV ratio หรือ Price to Book Value จะก้าวเข้ามามีบทบาทค่ะ
ครับ
วิธีนี้จะเปรียบเทียบราคาตลาดกับมูลค่าทางบัญชีของบริษัทโดยตรง ซึ่งก็คือสินทรัพย์ทั้งหมดหักด้วยหนี้สินทั้งหมด
อืม
มันเป็นมาตรวัดที่ค่อนข้างนิ่ง แล้วก็มั่นคงกว่ากำไรที่อาจจะผันผวนได้ในแต่ละไตรมาส จึงเหมาะมากกับธุรกิจที่มูลค่าส่วนใหญ่อยู่ในงบดุล เช่นกลุ่มการเงิน ธนาคาร หรืออสังหาริมทรัพย์ค่ะ
แต่มันก็มีจุดบอดใหญ่หลวงเลยใช่ไหมครับ คือมันมองไม่เห็นสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้ที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้เลย
นั่นคือจุดอ่อนที่อันตรายที่สุดของ PBV ในยุคนี้เลยค่ะ
ครับ
ในเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยแบรนด์ ข้อมูล แล้วก็เทคโนโลยี การดูแต่มูลค่าทางบัญชีของสินทรัพย์ที่จับต้องได้ ก็เหมือนกับการพยายามขับรถโดยมองแต่กระจกหลัง มันบอกเราว่าบริษัทมีอะไรในอดีต แต่ไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับศักยภาพในอนาคตเลย
ในเอกสารมีสูตรหนึ่งที่ผมอ่านแล้วต้องหยุดคิดเลย คือ PBV เท่ากับ ROE G KG มันดูเหมือนสมการคณิตศาสตร์ธรรมดานะครับ แต่เหมือนมันซ่อนคำเตือนครั้งใหญ่เอาไว้เกี่ยวกับการเติบโต
สุดยอดมากเลยค่ะ ที่สังเกตเห็นจุดนี้ สูตรนี้คือหัวใจสำคัญที่บอกเราว่า ไม่ใช่ทุกการเติบโตจะสร้างมูลค่าเสมอไป
อ๋อ
มันบอกว่าบริษัทจะมี PBV สูงกว่า 1 ซึ่งหมายความว่าตลาดให้ค่าสูงกว่าสินทรัพย์ที่มี ได้ก็ต่อเมื่อเงื่อนไขเดียวเท่านั้น
คืออะไรครับ
คือผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้นหรือ ROE ต้องสูงกว่าต้นทุนของผู้ถือหุ้นหรือ K ค่ะ
อืม
ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริง การเติบโตหรือ G จะยิ่งช่วยสร้างมูลค่าเพิ่ม แต่ถ้า ROE ของบริษัทต่ำกว่าต้นทุนที่ควรจะเป็น การเติบโตกลับกลายเป็นการทำลายมูลค่า
ทำลายมูลค่าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ยิ่งบริษัทขยายกิจการด้วยผลตอบแทนต่ำๆ ก็เหมือนการเอาเงินไปเผาทิ้ง ผู้ถือหุ้นจะยิ่งจนลงค่ะ
โห นี่มันเปลี่ยนมุมมองเลยนะ จากที่เคยคิดว่าการเติบโตคือสิ่งที่ดีเสมอ
ใช่ค่ะ มันคือคำเตือนว่าคุณภาพของการเติบโตสำคัญกว่าปริมาณเสมอ
โอเค เราคุยกันเรื่องการประเมินมูลค่ามา 3 วิธีแล้ว ซึ่งมันคือการพยายามหาว่าบริษัทควรจะมีราคาเท่าไหร่
ค่ะ
แต่มีอีกเครื่องมือหนึ่งในเอกสารที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนคำถามไปเลย คือ MVA มันไม่ได้ถามว่าบริษัทมีค่าเท่าไหร่ แต่ถามว่าผู้บริหารทำงานได้ดีแค่ไหน เหมือนเป็นบัตรรายงานผลงานเลย
เป็นการสรุปที่ดีมากค่ะ MVA หรือ Market Value Added คือมาตราวัดประสิทธิภาพของผู้บริหารอย่างแท้จริง
ครับ
สูตรของมันเรียบง่ายมาก คือมูลค่าตลาดของกิจการ ลบด้วยเงินทุนทั้งหมดที่ใส่เข้ามา ทั้งจากเจ้าหนี้แล้วก็ผู้ถือหุ้น
อ๋อ
พูดง่ายๆ คือ มันตอบคำถามว่า เงินทุกบาทที่ใส่เข้าไปในบริษัทนี้ ผู้บริหารสามารถเนรมิตให้มันงอกเงยขึ้นมาในสายตาของตลาดได้กี่บาท
ครับ
ถ้า MVA เป็นบวกก็คือสร้างมูลค่า ถ้าเป็นลบก็คือทำลายมูลค่าค่ะ
ที่ผมว่าฉลาดมากคือการที่เอกสารแยก MVA ออกเป็น 2 ส่วน คือ COV กับ FGV มันทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ การแบ่ง MVA ออกเป็น COV หรือ Current Operating Value กับ FGV หรือ Future Growth Value มันทำให้เราวิเคราะห์ได้ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับ
COV คือมูลค่าที่มาจากสินทรัพย์และการดำเนินงานในปัจจุบัน เหมือนเครื่องจักรทำเงินที่บริษัทมีอยู่แล้ว
อืม
ส่วน FGV คือมูลค่าเพิ่มที่ตลาดคาดหวังหรือเดิมพันกับโอกาสการเติบโตในอนาคตค่ะ
เท่ากับว่าเราสามารถดูได้เลยว่าตลาดให้ค่าบริษัทนี้จากอะไร ระหว่างความเก่งในปัจจุบันกับความฝันในอนาคต
ถูกต้องค่ะ บริษัทสาธารณูปโภคที่มั่นคงอาจจะมี MVA ส่วนใหญ่มาจาก COV เพราะทุกคนรู้ว่ามันเป็นเครื่องจักรผลิตเงินสดที่แน่นอน
ครับ
ส่วนบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพที่กำลังพัฒนายาตัวใหม่ อาจจะมี MVA แทบทั้งหมดมาจาก FGV เพราะตลาดกำลังเดิมพันกับความสำเร็จในอนาคต การแยกส่วนแบบนี้ช่วยให้นักลงทุนเข้าใจได้ทันทีเลยค่ะว่า ความเสี่ยงและโอกาสของหุ้นตัวนี้มันผูกอยู่กับอะไรกันแน่
ในเอกสารยังพูดถึงโมเดลอื่น ๆ สั้น ๆ ด้วยนะครับ อย่างแบบจำลองการคิดลดเงินปันผล หรือ DDM กับ Asset Reproductive Value หรือ ARV
ค่ะ DDM ก็เป็นอีกแขนงหนึ่งของ DCF แต่แทนที่จะมองกระแสเงินสดอิสระ ก็จะโฟกัสไปที่เงินปันผลในอนาคตแทน
อ๋อ
เหมาะมากสำหรับนักลงทุนที่เน้นลงทุนในบริษัทที่จ่ายปันผลสม่ำเสมอ ส่วน ARV เป็นแนวคิดที่น่าสนใจค่ะ มันไม่ได้ถามว่าสินทรัพย์มีมูลค่าเท่าไหร่ แต่ถามว่า
ถ้าวันนี้เราจะสร้างสินทรัพย์แบบเดียวกันนี้ขึ้นมาใหม่เป๊กๆ ต้องใช้เงินเท่าไหร่
ใช่เลยค่ะ ซึ่งมันอาจจะสูงหรือต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีก็ได้ เป็นอีกมุมมองหนึ่งในการประเมินคุณค่าของสินทรัพย์ที่มีอยู่ค่ะ
เราเดินทางผ่านเครื่องมือมาเยอะมากเลย ทั้ง DCF ที่เป็นเหมือนหลักการในอุดมคติ PE กับ PBV ที่เป็นทางลัดของตลาด แล้วก็ MVA ที่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนผลงานผู้บริหาร
ค่ะ
คำถามสุดท้ายที่หลายคนคงอยากรู้คือ แล้ววิธีไหนดีที่สุดครับ
ไม่มีคำตอบนั้นค่ะ และนั่นคือประเด็นสำคัญที่สุดที่เอกสารพยายามจะบอกเรา
อืม
ไม่มีเครื่องมือใดเครื่องมือหนึ่งที่สมบูรณ์แบบ นักวิเคราะห์ที่เก่งจริง ๆ จะไม่ยึดติดกับวิธีเดียว แต่จะใช้สิ่งที่เรียกว่า triangulation
Triangulation
หรือการใช้หลาย ๆ วิธีมาสอบทานกัน เหมือนการมองวัตถุจากหลาย ๆ มุม เพื่อให้เห็นภาพสามมิติที่สมบูรณ์ขึ้นนะคะ
ครับ
การใช้ DCF PE แล้วก็ PBV ประกอบกันจะช่วยลดจุดบอดของแต่ละวิธี และทำให้เราเข้าใกล้มูลค่าที่สมเหตุสมผลที่สุดได้ค่ะ
สรุปแล้ววันนี้เราได้เดินทางสำรวจโลกแห่งการประเมินมูลค่ากิจการนะครับ จากทฤษฎีที่ซับซ้อนของ DCF สู่ทางลัดที่สะท้อนจิตวิทยาตลาดอย่าง PE และ PBV จนไปถึงการวัดผลงานผู้บริหารด้วย MVA ทำให้เห็นว่าแต่ละเครื่องมือก็มีเรื่องราวแล้วก็มุมมองที่แตกต่างกันไป และหัวใจสำคัญก็คือการเลือกใช้ให้ถูกกับบริบทของธุรกิจ และก็ไม่ยึดติดกับคำตอบจากวิธีใดวิธีหนึ่ง
ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ต่อยอดจากเนื้อหาในเอกสารชุดนี้นะคะ
ครับ
โมเดลที่เราคุยกันวันนี้ส่วนใหญ่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อวัดมูลค่าจากสิ่งที่จับต้องได้เป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นกระแสเงินสดกำไรหรือสินทรัพย์ในงบดุล แต่ในยุคที่มูลค่าของบริษัทกลับขึ้นอยู่กับสิ่งที่จับต้องได้มากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งข้อมูลมหาศาล ความภักดีต่อแบรนด์ หรือพลังของเครือข่าย ซึ่ง PBV มองข้ามไปโดยสิ้นเชิง และโมเดลอื่นๆ ก็วัดผลได้ยาก มันทำให้เกิดคำถามสำคัญว่า กรอบการประเมินมูลค่าแบบดั้งเดิมเหล่านี้ยังเพียงพอที่จะสะท้อนมูลค่าที่แท้จริงของบริษัทในศตวรรษที่ 21 ได้อย่างแม่นยำอยู่หรือไม่ และเราจะต้องปรับเปลี่ยนมันอย่างไร